แบบนี้มันเจ็บจุงเบยแอบรักข้างเดียวเหมือนเคยก็เลยต้องเจ็บซ้ำๆไม่อยากผิดศีลเลยต้องผิดหวัง ยอมรับความจริงทั้งๆ ที่เจ็บ
น้อยใจตัวเองเหลืออนา ตกเป็นทาสความรักมันหนักสมอง ตกหลุมรักพ่อคุณน้ำตานองสุดเศร้ามองน้องน้ำตาเหมือนกาดำดำหรือแล หรือแลขอให้แลนะเด้อพี่ใจบ่ดำดอกพี่ ดอกพี่ยะติน้องพี่เอ้ยพี่ยาเยย ยาเยยว่าตั้งแต่
พี่ไอ้ครับ
โอ้โหครับ
รอบที่3แล้วครับวันนี้จะเสร็จไหมเนี่ย ตี 2จะเสร็จไหมครับเนี่ย
เดี๋ยว
โอ้
มันทำหลายอย่าง
ภารกิจเยอะภารกิจเยอะครับครับ
มันทำหลายอย่าง มันทำหลายอย่างครับ
ไม่เป็นไรให้อภัยให้อภัย
สลับไมค์กันดีกว่า
คงไม่มีรอบที่4แล้วนะ
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
ถ้ามีรอบที่4เดี๋ยวไปคุยกันข้างนอก
รอบนี้รอบสุดท้ายละ
<laughs> โอเคโอเค
รอบนี้รอบสุดท้ายละ
ครับ
ผมถามอย่างนี้ดีกว่านะฮะต่อเนื่องกันเลยเมื่อกี้พูดถึง MV Music Video กัน
ครับ
ร่วมงานกับ VRZO
ครับ เวียโซ
ไปร่วมงานกันได้ไง
ทางเวียโซเนี่ยเขาชอบเพลงนี้เป็นพิเศษ เจ็บจุงเบย คุณเพิ่มมาคุณทัพทีมเขาเลยอยากจะทำ music ให้ เขาก็เลยติดต่อมาทางบริษัทว่าอยากจะทำ music ให้นะชอบเพลงนี้มาก
ครับ
คือแบบ ที่บริษัทเขาเนี่ยทำงานไปก็ร้องเพลงนี้ไปทั้งร้องทั้งวันอ่ะ ก็เลยมาทำ music ให้กับทางคาวบอยดีกว่าก็เลยตอบโอเคเข้าไป
ฮะ ก็เลยมีโอกาสได้ร่วมงานกัน
ครับ
ใช่ไหมฮะการร่วมงาน VRZO เป็นไงบ้าง
ก็ฮาดีนะ เขาก็ฮาทั้งบริษัทเขาอะทั้งแก๊งเขาอะ
ดูชิลไปนะ
ใช่ใช่ก็ดูไม่ใช่ดูไม่เกรงก็สบายสบาย
ฮาๆหมดเลย ฮะ
คุณเปิ้มคุณทัพทิมเขาน่ารัก
ครับ
ครับ
มีโอกาสจะได้ร่วมงาน VRZO อีกไหมหรือว่าร่วมงานกับทีมไหนอีกหรือเปล่า
ไม่แน่อาจจะมีอีกแต่เรายังไม่บอก อาจจะเป็นซิงเกิลหน้าหรืออะไรยังไม่บอกดีกว่า
มีคนถามถ่ายมาอันนี้เป็นคำถามที่แบบว่า ถามกันภาษาเลยเดี๋ยวนี้เขานิยมกันเราบรรดาศิลปินพอมีซิงเกิลดังๆขึ้นมา ย้ายไปอยู่ค่ายนู้นค่ายนี้ เยอะแยะมากมายก่ายกองถ้าหากว่ามีค่ายใหญ่หรือว่าใครมาเสนอให้เข้าไปร่วมงานกับเขา ยังยึดแนวทางที่จะทำของตัวเองหรือว่าอยากที่จะไปอยู่ค่ายใหญ่ๆ
ตอนนี้ผม มีความสุขดีกับ Banana Record แล้วก็เขาสบายๆอ่ะไม่ต้องอะไรมากมายแล้วก็ ที่ผมเกิดมาได้เพราะ Banana Record ผมก็ยังจะอยู่กับBanana Record ต่อไปครับ
อันนี้ต้องถามไทยจริงๆฮะเพราะว่าหลายคนอยากรู้ไงนะในเรื่องของวิถีทางการทำงาน นะครับผมชีวิตส่วนตัวบ้าง
ครับ
ทุกวันนี้นอกเหนือจากอาชีพนักร้องทำอย่างอื่นไหมฮะ
ก็ร้องเพลงในผับกลางคืน
ฮะ ก็ร้องแนวนี้เลยมีเป็นวงไหมหรือว่าเป็นตัวคาวบอยอย่างเดียว
เป็นวงแบนด์เป็นวงแบนด์
เป็นวงแบนด์
ผมก็ร้องเป็นแบบเสียงแบบเนี้ยที่ผมร้องเนี่ยแหละ
ฮะ
ใช่ก็เป็นแบบร้องตามสไตล์แบบเพื่อชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
มีเพลงไหนที่นอกเหนือจากสไตล์เพื่อชีวิตที่ คาวบอยชอบมากที่ไม่ใช่เพื่อชีวิตเลยมีไหม
มี
บางคนชอบกังนำนู่นนี่นั่น จริง
ชอบ คนไม่มีสิทธิ์ ฉันมันคนไม่มีสิทธิ์ คิดรักเธอจะผิดไหม
โอ้โหอย่างหวาน
<laughs>
พูดได้คำเดียวเลยว่าอย่างหวาน
เพลงมันซึ้งอ่ะ
ชอบแนวนี้
ใช่ครับแล้วก็
ผู้หญิงศิลปินคนไหนที่นอกเหนือจากพี่แอ๊ดคาราบาวที่ชอบไหมที่เราไม่น่าเชื่อเลยว่าคาวบอยน่าชอบวงนี้
มีครับ อาเพอพรมแดนครับ <laughs> จักนะฮะอาเพอพรมแดนที่ราชานักพูดอ่ะเพลงพูดอ่ะ
รอยสักมังกรอาทิตย์มังกรแนวเนี้ยเหรอ
ใช่
เพลงที่ชอบของอาเพลินพอนึกออกไหม
โอ้โหเยอะมาก
เยอะมาก
ตีตามังกร
ทำไมฮะทำไมถึงชอบอาเพลินพรมแดน
คืออาเพลินกับพี่แอนนี่ก็มีส่วนคล้ายกันอยู่หลายอย่างนะตามความรู้สึกผมนะเป็นคนที่แต่งเพลงเก่งแล้วก็ เวลาร้องเพลงเนี่ย คือมันฟังแล้วมันรู้เรื่องอ่ะ
ฮะ
คือฟังใช้ภาษาเข้าใจง่ายแล้วก็เป็นมันตลกด้วย
อ่า
อย่างพี่แอ๊ดก็ไม่ได้เครียดอย่างเดียวนะแกก็มีมุกตลกของเขาเหมือนกันอาเพลินแดงเนี่ยแกก็แบบ
ฮะ
คือตลกอ่ะคือเราก็งงว่าแกคิดมุกนี้มาได้ยังไงอะไรยังไง
เออ
เยอะเยอะเยอะมากผมมีซีดีของอาเพลินเนี่ยไว้ในรถเลยนอกจากคาราบาวแล้วผมจะไม่มีซีดีของใครนอกจากอาเพลินพรมแดน
ครับ
ใครที่มาแทรกยากมากของคาราบาวเนี่ย
นี่ไงมีแทรกคนไม่มีสิทธิ์เข้ามาหน่อยนึงไง
ใช่
อาเพลินพรมแดนเสร็จปุ๊บต่อด้วยคนไม่มีสิทธิ์แล้วตบท้ายด้วยคาราบาวโอ้โห
อ๋อ
จันลงมากนะฮะในวิทยุในรถคุณนี่จันลงมาก
คือเวลาไปต่างจังหวัดเนี่ยก็จะเปิดคาราบาวเสร็จเอ้ยพี่แอ๊ดเจ็บคอแล้วก็จะเปิด อาเบอร์พรมแดนเนี่ยแหละมันคลายเครียดดีอะ
มีนักร้องผู้หญิงคนไหนที่คุณชอบเป็นพิเศษไหม
ร้องผู้หญิงเหรอฮะ ผมชอบ นิวจิ๋ว
เสียงร้องผลงานหรือความเซ็กซี่
ทุกอย่าง ทุกอย่าง <laughs> everything <laughs> เพราะแกเขาเป็นคนน่ารักนิวจิ๋วแล้วก็แบบว่าร้องเพลงเก่งอ่ะ
เคยเจอกันตามงานไหม
ยังไม่เคย
ยัง สุดยอดเลยทีเดียว
ครับ
ผมถามถ่ายอย่างเงี้ย เมื่อกี้บอกว่าชื่นชอบกับการคือได้ตอนนี้ทำงานในสายนักร้องแล้วล่ะ
ครับ
หากวันหนึ่งมีคนบอกว่าเฮ้ยคาวบอยเล่นละครหน่อย
ครับ โอ้โห
คาวบอยไปเล่นหนังหน่อย
ครับ โอเคเลย แต่ต้องดูบทด้วยนะ <laughs> ต้องดูบทว่าให้เล่นเป็นอะไร ผมเป็นคนสนุกสนุกไงให้เล่นเป็นฮาฮาเล่นได้
เออ
แต่ให้ไปเล่นแบบโอ้โหร้องไห้ตาแดงมันไม่ใช่ตัวเราอะแล้วเราไม่ได้มาในสายนักแสดงไง
ครับ
แต่เป็นฮาฮาพูดเอ้ยอะไรเป็นไงอะไรฮาฮาเล่น
งานบันเทิงพร้อมรับหมดอยู่แล้ว
มุกได้ โอ้รับหมดอยู่แล้วสบาย
นะฮะ
ครับ
เอาล่ะนะฮะตอนนี้ฝากอะไรถึงคนที่แบบว่าชื่นชอบกับการเป็นนักร้องและที่สำคัญนะฮะหลายคนที่อาจจะไม่เคยคิดเลยว่าเฮ้ยเดี๋ยวกลัวการเลียนแบบ กลัวว่าเฮ้ยถ้าเป็นในแนวทางของนักร้องคนใดคนหนึ่งเนี่ยแล้วอาจจะไม่ได้รับการ เชิดชูเท่าที่ควรฝากถึงน้องๆกลุ่มนี้สักนิดหนึ่ง
ผมฝากว่าถ้าชอบแนวไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นก๊อปปี้หรือไม่ก๊อปปี้ก็ถ้าชอบแนวไหนทำให้เต็มที่เลย ไม่ต้องไป สนคำใครว่าก๊อปปี้หรือเปล่าเลยหรือเปล่าเราทำให้เต็มที่ก่อน แล้วหลังจากนั้นเราจะได้รางวัลของการพากเพียรเอง ทำให้เต็มที่และที่สำคัญ อย่าติดยาเสพติด แล้วก็อย่ากินเหล้าเยอะ สองอย่าง
ไม่งั้นจะเมาทำงานไม่ได้นะฮะจะโดนเจ้าของงานตบเอานะฮะนี่คือทั้งหมดนะครับผมขอบคุณคาวบอยครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับสนุกสนานมากๆเลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยวขึ้นเวทีก่อนแล้วเดี๋ยวลงมารอบที่4
พอแล้วพี่น้อง
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
เอาลงรอบสี่นี่มีเรื่องฮะ
ดูนะครับ ตอนนี้หญิงลีมาปริเยศปริเยศ ไม่ได้อะไรเลย แค่เดินเข้าไปบอกPR ว่า ขอถ่ายบ้าง ขอถ่ายบ้าง ปริเยศครับ แน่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  ดูมือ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  มือปริเยศฮะ ปริเยศทำอะไร ปริเยศทำอะไร เดี๋ยวเราค่อยไปถามกัน yes ครับ ไม่ทราบว่าเมื่อกี้ yes ทำอะไรครับ
โอ้ชอบส่วนตัวเลย
ชอบ ส่วนตัวเลย
มางานแซ่บซุปเปอร์คอนเสิร์ตทริปนี้มีความสุขความสุข
ทำไมอ่ะทำไมถึงมีความสุข
หญิงลีศรีจุมพลอลิสอาสยาม
ครับ
ยิ้มสุธิดาโอ้ยตายแต่ละเจ้าคนเลย
แต่
นี่ไม่รวมแม่บานเย็นลากแก่นนะ
แม่บานเย็นยังไม่เว้นอีกเหรอ
โอ้ใช่
นึกว่าแม่บานเย็นยังไม่เว้น
จัดเต็มทุกคนเลย
อ๋อทุกคนมาจัดเต็ม
ฮะ
วันนี้หญิงลีได้ข่าวว่ามีแดนเซอร์พกแดนเซอร์มาด้วย
นี่แหละแดนเซอร์ซ้ายบนนะฮะต้องบอกเลยเขามี4คน
ซ้ายบน อ้าว
ซ้ายบนติดตามกันให้ดี
ทำไมซ้ายบน
โอ้ไปดูใน MV สิพ่อคุณแม่คุณเอ้ย
โอ้
ผมดู30กว่ารอบ
<laughs> นี่ยอดวิว30คนอยู่นี่
จะอยู่นี่อยู่นี่เลยอยู่นี่เลย
เหรอ เดี๋ยวนอกจากบรรดาศิลปินที่มาในงานวันนี้ยังมีอะไรพิเศษพิเศษของแซบอีกมีไหม
ฮะ คือวันนี้เนี่ยนะครับเราบรรดาดีเจที่มาเนี่ยนะฮะเยอะแยะมากมายก่ายกองเลยนะครับแล้วก็รวมไปถึงนะแฟนคลับวันนี้มาเยอะกันมากๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะลากดีเจมาสักคน
ไม่เป็นไรเราไม่ต้องลากดีเจก็ได้เราไปหาดีเจก็ได้ไปไหม
หรือเปล่าไม่ต้องฮะอ๋อ โอเคยินดีเลยยินดีเลย
หรือว่า yes จะต้องขึ้นเวทีเป็นรอบที่5
อ๋อไม่อ๋อเดี๋ยวต้องขึ้นเวทีรอบที่5แต่ว่าเดี๋ยวผมจะลากเดี๋ยวผมจะไปหาดีเจก่อนนะฮะ
เอาเหยื่ออยู่แถวๆนี้ไหมหรือว่า
นี่ไงเหยื่อแถวนี้เหยื่อแถวนี้มานี่เลยมานี่เลยมานี่มาแนะนำตัวเดี๋ยวนี้
ครับ
ใช่ไหม ดีเจอยู่ข้างหลังไม่เกี่ยวนะเดี๋ยว
ครับสวัสดีครับ
ให้เขาแนะนำตัวไป
ฮะผมดีเจเลี่ยนครับ อยู่ที่ FM 90 แซ่บเรดิโอนี่แหละฮะ
รายการอะซุปเปอร์ลูกทุ่งนะ
ครับผม
ช่องซุปเปอร์บันเทิง
เคยเจอกันแล้ว
เคยเจอกันแล้ว
ไอ้นี่ความจำสั้น
รอบที่3แล้ว
ผู้ชายผมจำไม่ค่อยได้ละฮะ
ถ้าเป็นผู้หญิงอะ
โอ้จำแม่นนะฮะจำแม่นมากนะครับ ก็วันนี้นะฮะมาในงานแซ่บซุปเปอร์คอนเสิร์ตครั้งที่
ครับ
6 นะครับ
ครับ
ก็โอ้เรียกได้ว่าศิลปินนี่มากันเพียบพรึบนะฮะ
ครับผม
แหมขอบคุณมากมายนะครับ ที่วันนี้ช่องรายการซุปเปอร์บันเทิง
รายการซุปเปอร์ลูกทุ่งฮะ
รายการซุปเปอร์ลูกทุ่ง
ช่องซุปเปอร์บันเทิง
ช่องซุปเปอร์บันเทิงนะครับเห็นไหมครับความจำผมสั้นๆถ้าผู้หญิงมาบอกผมจำได้แป๊บเดียวนะฮะก็ขอบคุณด้วยที่มาเจอกันนะฮะนะครับยังไงก็
ครับ ครับผม โย
ขอบคุณมากจริงๆนะฮะครับไปแล้วครับไปถ่ายรูปกับสาวๆต่อกันนะฮะเจอกันครับ
นี่ไงข้างหลังนี่ข้างหลังนี่ให้สาวๆเดี๋
มานี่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 
ยวคนนี้ไม่อยากคุยอ่ะ
ผมอยากจะให้คุณเนี่ยได้มีโอกาสรู้จักกับผู้หญิงคนนี้
ไม่เอาคนนี้เจอบ่อยแล้ว
เขารู้จักเขาคุณผู้ชมรู้จักดิฉันดีตั้งแต่ตอนเปิดคลื่นแล้วค่ะ
ผู้หญิงคนนี้ตอบโจทย์ผู้ชายทุกคน
ว่า
เรื่อง
โจทย์ผู้ชายทุกคนที่ตั้งเอาไว้ผู้หญิงคนนี้ไขข้อข้องใจหมดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอะไรก็แล้วแต่ความสวยอันนี้ตอบโจทย์หมดคือไม่มีไม่ใช่ไม่ทุกอย่าง
ว่า
คือตอบข้อไหนก็ผิด
ฉันไม่ใช่ตั๊กแตน อ่ะก็สนุกสนานนะคะฝากด้วยแล้วกันนะคะพวกเราชาว
ฝากด้วยฝากด้วยนะ
FM 90 แซ่บเรดิโอแบบนี้นะคะ
เดี๋ ยวพี่ปุ๊กกี้มีปุ่มไหนตรงไหนหรี่เสียงได้บ้างฮะ
ไม่มีค่ะเพราะว่าเป็นคนเสียงดังค่ะเป็นลูกคนจีนค่ะพูดแบบไม่เป็นค่ะ
ครับ
คือว่าต้องฝากแฟนๆซุปเปอร์บันเทิงด้วยแล้วกันนะคะติดตามพวกเรา DJ FM 90 แซ่บเรดิโอและแซ่บซุปเปอร์คอนเสิร์ตครั้งนี้เป็นครั้งที่ 6แล้ว
ครับ
จัดต่อเนื่องทุกเดือนแน่นอนครั้งที่ 7 จะไปที่ไหนติดตามกันนะคะ
นอกเหนือไปจากนั้นตากล้องของเรา
ครับ
ตอนนี้เนี่ยนะฮะนอกจากถ่ายเราแล้วเนี่ยก็ไปติดตามกับเหล่าบรรดาสาวๆ
คือตาไม่ได้มองเราเลยเพราะตาตอนนี้อยู่ด้านซ้ายมองน้องอลิสอยู่
ถ่ายไป นะฮะ
ว่าเมื่อไหร่น้องอลิสจะเสร็จจากตรงนั้น
เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าจะกล้องเราจะหลุดไปบ้างก็ขออภัยชาวซุปเปอร์ลูกทุ่งด้วย
ครับ
นะครับผมนะฮะ
เอาน้องอลิสหน่อยไหม
อะไรนะ
คุยกับน้องอลิสหน่อยไหม
น้องอลิสเหรอครับโอ้ได้
อ๋อพี่เขาไปตามมาให้เราแล้ว
อ๋อ เดี๋ยวให้คุณ รอสัมภาษณ์เลย เชิญน้องอลิสครับ
เห็นไหมสวัสดีครับ
ใช้สี่ผลประโยชน์แล้วนี่
อ้าว
ไปตอนนี้ yes ไปไหนก็ได้ไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแนะนำตัวกับแฟนๆหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะอลิชยาดาอาสยามนะคะ ก็หนึ่งในสโมสรชิมิ
3
ชิมิ3แล้วก็2ด้วยค่ะ
ตอนนั้นเป็นวันที่เปิดสโมสรเปิดตัวสโมสรชิมิ 3
ใช่ค่ะ ใช่เลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างกระแสตอบรับในตอนนี้
อ๋อ หมายถึงสโมสรชิมิ3ใช่ไหมก็ตอนนี้ยอดวิวใน
ใช่
YouTube นะคะ ก็ภายในระยะเวลาเพียงแค่ 2 เดือนก็ทะลุ 2 ล้านไปแล้วนะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากที่เข้าไปดูมิวสิกวิดีโอนะคะ เพลงไปทะลักไกลๆหนอสโมสรชิมิ3 ก็เสียงตอบรับดีมากๆ
ครับ
ไปที่ไหนก็ร้องตามกันได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญแล้วเนี่ย ก็พอเสียงตอบรับดีแล้วเนี่ย ก็ซิงเกิลต่อไปก็ถ่ายมิวสิกวิดีโอเสร็จแล้วเตรียมปล่อยแล้วเพลงผู้ชายห้ามเข้านะคะ
ใช่
อดใจรอไม่นานแน่นอนนะคะ ได้ดูแน่นอนค่ะเพลงนี้
พูดถึงงานส่วนรวมไปแล้วงานส่วนตัวบ้างของหนู
จ้ะ เพลงของหนูใช่ไหมคะเพลง I Don't Care ก็ ของหนูก็ต้องขอขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ให้เสียงตอบรับที่ดีมากๆเลยกับเพลง I Don't Care ก็เป็นซิงเกิลเดี่ยวซิงเกิลแรกในชีวิตของอลิสตั้งแต่มาอยู่ที่อาสยามนะคะ
ครับ
เพลงนี้ก็ยอดวิวใน YouTube เนี่ยระยะเวลาเพียงแค่ 2 เดือนทะลุ2,600,000 วิวแล้วแล้วขอบคุณทุกคนมากคือเป็นอะไรที่เหนื่อยนือความคาดหมายมากๆต้องดีใจมากๆต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ครับ ครับ แล้ว
ไปยังไงฉันก็ไม่ยินดีคำเดียวทำไว้ก็คือฉันควรขอบคุณค่ะก็แค่ไว้อะไร ให้สักสองสามวันแสนมากไปก็เท่านั้นไม่มีประโยชน์อะไรโอ้ยอะไรจะเกิดหาไม่ได้ถ้ามันจะเกิดจะดีจะร้ายก็ช่างมันเถอะจะไม่คบก็ไม่เป็นไรถ้าไม่รักก็เลิกกันไปรักไม่เสียเวลาทำไม ถ้าเหงาก็หาเอาใหม่ I don't care สวัสดีทุกคนมากๆเลยนะคะ โอ้โห น่ารักมากๆเลยขอบคุณสำหรับดอกไม้ด้วยนะคะ ฟูไฟไปก็เท่านั้นไม่ได้รางวัลอะไรไม่มีเธอก็คงไม่ตายคงไม่แย่สวัสดีค่ะไม่รักไม่แสดงไม่ซีเรียสแน่ถึงหัวใจจะเป็นแผลแค่สองสามวันก็หายโอ้ยอะไรจะเกิดหาไม่ได้ถ้ามันจะเกิดจะดีจะร้ายก็ช่างมันเถอะจะไม่คบก็ไม่เป็นไรถ้าไม่รักก็เลิกกันไปรักไม่เสียเวลาทำไมถ้าเหงาก็หาเอาใหม่ I don't care
คือเรื่องของเรื่องนะฮะ DJ Yes ของเรา จะต้องกลับไปทำรายการต้องจิตแล้ว เดี๋ยวให้ DJ Yes ลาคุณผู้ชมก่อนแล้วกัน ในเทปนี้
เสร็จงานแล้ว
ไปกลับบ้าน
ขอตัวกลับบ้านก่อน
ไม่ได้กลับบ้านสิไปดูไปต้องจิต
เออใช่ ดูสิเนี่ยพอเสร็จงานปุ๊บอาจะกลับบ้านอย่างเดียวเลย
ต้องจิตต้องจิต
คือวันนี้นะฮะเป็นวันอาทิตย์นะครับเดี๋ยวผมต้องกลับไปที่รายการต้องจิตเนี่ยตอน3
ครับ
ทุ่ม 2 ทุ่มครึ่งแล้ว
ไม่เป็นไร
ถ้าเขาสายจะเป็นยังไงวะ
ปกติก็สายอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่เคยน้อยไม่เคย
ไม่เคย ไม่เคยไม่เคยไม่รู้
มีแต่ลา
ไม่เคยไม่รู้แต่คุณผู้ชมจำได้มีอยู่เทปหนึ่งที่ผมมาต้องเข้าแทนคุณ
วันนั้นน่ะติดภารกิจจริงๆ
อยู่ที่ J1 อาบอบนวดถนน
ใช่แล้วนะครับผมเรียก2ด้วยจะบ้าแล้วเดี๋ยวนี้ไปก่อนนะฮะเดี๋ยวไม่ทันนะฮะ
พญาไท ครับผมงั้นก็ต้องขอลา Yes แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากนะครับที่เป็นพิธีกรรับเชิญ
โอเคนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ พิธีกรกิติมศักดิ์
นั่นแหละ
มาแจม
ครับผมไป
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
มาทางไหนไปทางนั้นนะเยสนะ โชคดีนะเยสนะ
เพลงอะไรบางคนฟังแล้วก็ไม่เข้าใจไม่รู้มันมาจากไหนไม่รู้ว่าใครเอามันเข้ามาบางคนก็เรียกเรเก้บางคนก็เรียกสกาถ้าโดนที่แข้งที่ขาก็เรียกสกาหรือว่าเรเก้เพลงอะไรบางคนฟังแล้วก็ไม่เข้าใจไม่รู้มันมาจากไหนไม่รู้ว่าใครเอามันเข้ามาบางคนก็เรียกเรเก้บางคนก็เรียกสกาถ้าโดนที่แข้งที่ขาก็เรียกสกาหรือว่าเรเก้
ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงรักรู้แต่ฉันเป็นหญิงลันลา ฉันไม่ชอบความขี้เหงาฉันชอบคุยชอบเมาเที่ยวให้ใจเรอรา เที่ยวกันบ้างและเป็นบางเวลา อิสระแบบผู้หญิงลันลา ถึงไม่เลิศไม่สวยปานนางฟ้า ถึงเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาแต่น้องจะพา ไอ้ไปขึ้นสวรรค์พาไอ้ขึ้นสวรรค์ เฮ้เฮ้เฮ้ สำหรับหญิงลี ความสวยไม่สำคัญแต่ความมันฉันรับรอง แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะรีบปากไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม ก็เลยได้บอกทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูใช่ไหม จนเธอมาขอเบอร์โทรเขาทักแล้ว อยากบอกจังเลยฉันพาไม่รีบโทรหา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแต่ไม่รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ฉันกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่ได้ เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอและเบอร์โทร เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแต่ไม่รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า อาเสียงเสียง ฉันกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่ได้ เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอและเบอร์โทร
ขอบคุณค่ะ
ก็ เรียกได้ว่า สุดท้ายแล้วนะฮะสำหรับแซบซูเปอร์คอนเสิร์ตในวันนี้ วันนี้ก็ปิดไปด้วยการแสดงของพี่โจโจโดมิแนนต์ถ้าเกิดใครอยากที่จะมาสนุกกับงานแซบซูเปอร์คอนเสิร์ตอีกทีมีเมื่อไหร่ครับ
ต้องติดตามฟังครับที่ FM 90 ต้องติดตามฟังเอานะครับที่ FM 90 แซ่บเรดิโอว่าครั้งต่อไปจะมีขึ้นที่ไหนและวันที่เท่าไหร่นะครับ
ต้องแล้วนะครับผม ก็ตามที่ดีเจทั้งสองท่านบอก ก็ถ้าเกิดมีทีเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะคุยกับพี่งัด และเดี๋ยวพี่งัดก็จะส่งข่าวคราวมาให้วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ
พวกผู้ชายพูดร้ายเหมือนตอน